ทำไมถึงอยากมาเป็นพัฒนากร นี่คือคำถามในวันสอบสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกบุคคลบรรจุเป็นข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชน คำตอบตอนนั้นคือ หนูอยากเป็นเหมือนหนูตุ่นนางเอกเรื่องปุลากงค่ะ ตอบไปโดยไม่รู้หรอกว่าพัฒนากรต้องทำอะไรบ้าง ฉันเคยอ่านบทประพันธ์เรื่องปุลากงของคุณโสภาคสุวรรณเมื่อครั้งยังเป็นเด็กมัธยมต้น ฉันจำได้ว่าฉันชอบมันมาก จนกระทั่งวันนี้ ฉันได้มาเป็นพัฒนากรแล้ว ฉันก็ได้หยิบมันมาอ่านอีกครั้ง ความรู้สึกยังคงเหมือนเดิม จะต่างกันก็แค่ วันนี้ฉันรู้แล้วว่าพัฒนากรคือใคร ทำอะไร เพื่ออะไร ทำให้ฉันได้หวนรำลึกถึงวันแรก ที่เริ่มก้าวเท้าเข้าสู่กระท่อมน้อยหลังนี้ที่ชื่อว่า กรมการพัฒนาชุมชน ฉันได้บรรจุครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ฉันยอมรับว่าฉันทำงานไม่เป็นเลย ฉันมีความรู้สึกว่ามันเป็นงานที่หนักมาก และพื้นที่ที่ฉันอยู่ก็เป็นพื้นที่ที่มีชาติพันธุ์หลากหลาย ซึ่งมีทั้งเขมร ส่วย เยอ และลาว กว่าฉันจะปรับตัวให้เข้ากับชุมชนได้ก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังมีความโชคดีที่ชาวบ้านให้ความเอ็นดูพัฒนากรพลัดถิ่นอย่างฉัน เพราะด้วยบุคลิก รูปร่าง และอะไรหลายๆอย่าง ฉันจึงได้รับฉายาจากชาวบ้านว่าพัฒนากรอ้อนแอนบ้าง พัฒนากรพลัดถิ่นบ้าง ก็ว่ากันไป แต่ถามว่าฉันแฮปปี้ไหมกับการเป็นพัฒนากร ตอนนั้นตอบได้เลยว่าไม่ และฉันก็ไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรมากมายในการทำงานเลย ฉันยังคงสับสน ฉันยังคงเฝ้าถามตัวเองว่า ฉันกำลังทำอะไร ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้ อยู่พื้นที่ได้หกเดือน จังหวัดให้ฉันมาทำหน้าที่หน้าห้องพัฒนาการจังหวัด ควบคู่กับงานสารสนเทศ งานไอที และงานประชาสัมพันธ์ ฉันชอบนะ ฉันได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ฉันมีในการทำงาน และฉันก็ได้ใช้เวลาในการที่จะคิดทบทวนตัวเองเกี่ยวกับงานพัฒนาชุมชน ฉันยังคงมีความตั้งใจเดิม คือฉันจะต้องกลับไปเป็นพัฒนากรอีก ฉันว่าฉันมีศักยภาพพอ สองปีผ่านไป ฉันได้ย้ายลงใต้จังหวัดพังงา ฉันก็ยังคงทำหน้าที่เดิมคืองานสารสนเทศ มันคงเป็นงานที่ฉันถนัดแล้วมั้ง ตอนนั้นฉันจะอารมณ์ประมาณว่าติดๆหน่อย มีโลกส่วนตัวสูง ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ค่อยทำตามคำสั่ง อยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ฉันได้มาอีกฉายาหนึ่งว่า บีโบนอกคอก มันใช่ความหมายเดียวกับนอกกรอบหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ หกปีกับการทำงานกลุ่มงานสารสนเทศ ฉันก็มีผลงานบ้าง รางวัลบ้างประปราย ฉันรู้สึกถึงจุดอิ่มตัว ฉันไม่อยากรู้แค่เรื่องงานสารสนเทศแล้ว งานพัฒนาชุมชนยังมีอะไรให้ต้องเรียนรู้อีกเยอะ ฉันตัดสินใจ ขอลงอำเภอ และอำเภอที่เลือกไปก็คืออำเภอที่ไม่มีใครอยากไปอยู่ นั่นก็คืออำเภอคุระบุรี ซึ่งอยู่ไกลจากตัวจังหวัดถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร ฉันเหมือนพัฒนากรที่เพิ่งเริ่มบรรจุใหม่ ฉันต้องปรับตัวเรียนรู้งานพื้นที่ ฉันอยากจะบอกว่าฉันสู้งานแล้วนะ ฉันได้ลองทำอะไรหลายๆอย่าง บางวันลงเกาะ ติดเกาะ ก็นอนบนเกาะ คือมันเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากจริงๆ ฉันได้นำประสบการณ์และบทเรียนต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการทำงาน และในที่สุด ฉันก็สามารถเรียกตัวเองว่าพัฒนากรได้อย่างเต็มคำ ตลอดระยะเวลา สิบสาม ปี ฉันได้เดินทางจากศรีสะเกษสู่พังงา จนกระทั่งได้กลับภูมิลำเนาจังหวัดสงขลา ฉันได้เป็นพัฒนากรอย่างเต็มตัว และวันนี้ฉันได้คำตอบที่ฉันเคยสับสนแล้วว่า ฉันควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ และที่สำคัญ ตอนนี้ฉันไม่เป็นพัฒนากรอ้อนแอนแล้วนะ ตอนนี้ฉันเป็นพัฒนากรที่อึดถึกและก็ทนแล้ว ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน กระท่อมน้อยอันแสนอบอุ่น ที่ได้สร้างประสบการณ์อันมีค่าให้กับฉัน จนทำให้วันนี้ฉันมีหัวใจที่แกร่งขึ้น และที่ลืมไม่ได้คือ ขอขอบคุณชุมชนที่สอนให้ฉันได้รู้ว่าพัฒนากรคืออะไร จนทำให้ฉันได้เป็นนางเอกในชีวิตจริง ไม่ใช่นางเอกในนิยายอีกต่อไป